بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين أما بعد ก็อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ก็อัลฮัมดุลิลละห์ครับ ชุกรต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่พระองค์อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้มีให้โอกาสได้มาพบ กับพี่น้อง เอ่อที่ติดตามรายการทุกท่านนะครับ รายการอุทยานกัลยาณชนคนซอและห์ก็กลับมาพบกับ คุณผู้ฟัง ทุกท่านอีกครั้งนะครับในวันนี้ก็อัลฮัมดุลิลละห์ครับผมกับ อาจารย์อับดุลลอฮ์ประสานการนะครับก็ได้มาพูดคุย มาสนทนากันใน หัวข้อเกี่ยวกับเรื่องของเราโดยใช้ หนังสือริยาดุสซอลิฮีนนะครับ เป็นฐานหรือว่าเป็นพื้นฐานในการพูดคุยของเรานะครับเราก็จะพูดคุยกันไปตามลำดับใน เรื่องต่างๆที่ ท่าน อิหม่ามนะวะวีได้ ได้ระบุเอาไว้นะครับวันนี้อาจารย์ครับเราก็มาถึงในเรื่องของ การงานนะครับจะถูก ตัดสิน ด้วยกับหรือว่าตามเจตนา ตามเจตนาเดี๋ยว เรื่องราวจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวขอเชิญอาจารย์อับดุลลอฮ์ได้ ได้เริ่มเริ่มเริ่มต้นเลยครับเชิญครับ
ครับบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมอัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีน วัสศอลาตุวัสสลามอะลานบีนะมุฮัมมัดวะอะลาอาลิฮิวะศอฮบิฮิวะซัลลัมตัสลีมันกะซีรออัมมาบะดุ อัลฮัมดุลิลลาห์นะครับ อุทยาน กัลยาณชน คนซอเลห์ก็ได้มาพบกับพี่น้อง อีกวาระหนึ่งนะครับซึ่ง เราก็จะได้นำเสนอหะดีษต่างๆที่อยู่ในหนังสือริยาดุสซอลิฮีนนะครับซึ่งเป็นหนังสือที่ พี่น้องทุกท่านก็รู้จักกันดีนะครับซึ่งมีแปลออกมาเป็นภาษาไทยแล้วนะครับ เราก็สามารถที่จะหาอ่านกันได้นะครับแต่วันนี้ก็ได้มาพูดคุยในหะดีษนะโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของ จิตใจในเรื่องของหัวใจนะครับเพราะวันนี้เราก็จะคุยกันในเรื่องของว่า อัลเลาะห์นั้นได้ตัดสินนะครับคนคนหนึ่ง
ครับ
ก็สิ่งที่อยู่ในหัวใจของเขาว่าเขาคิดอะไร ยังไงบ้างนะครับซึ่งหะดีษบทนี้นะครับ เอ่อเป็นหะดีษที่ ท่านนบีได้กล่าวเอาไว้บอกเหตุการณ์ล่วงหน้า นะครับบอกเหตุการณ์ล่วงหน้าว่า เอ่ออนาคตเนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับซึ่งหะดีษบทนี้นะครับถ้าพี่น้องไปดู ในหนังสือเรียดุสซอลิฮีนนะครับ เป็นหะดีษ ซึ่งรายงานจากท่านหญิงอาอิชะห์นะครับ อุมมิลมุมินีน ท่านหญิงอาอิชะห์ได้ เล่าว่านะครับท่านนบีได้กล่าวว่า ยักชูยัยชุนอันกะบะห์ ฟะอิซาคานูบิบัยดาอะมินัลอัรฎิ ยุคซะฟุบิอวัลิฮิมวะอาคิริฮิม ท่านนบีได้เล่าเหตุการณ์นี้ซึ่ง
ครับ
จะเกิดขึ้นในอนาคตอย่างแน่นอนนะครับ ว่าต่อไปเนี่ยก็จะมีทหารอยู่กองหนึ่ง ที่จะมาถล่มกะบะห์ ที่ที่เราเห็นกันทุกวันนะครับที่ไปก่อพิธีจะมีทหารอยู่ เพื่อที่จะมาถล่มทีนี้เมื่อบรรดาทหารเหล่านั้นมาได้มาถึงที่โล่งที่หนึ่ง นะครับที่ อาจจะไม่ไกลกับกะบะห์เท่าไหร่ พอมาถึงณสถานที่ณตรงนั้น ท่านไอชาท่านนบีก็บอกว่า ธรณีก็จะสูบ
อืม
บุคคลที่อยู่ณตรงนั้น นะครับทั้งหมดเลยนะครับตั้งแต่ หัว หัวหมู่บ้านไปจนกระทั่งท้ายหมู่บ้าน
อืม
ก็จะถูก ธรณีสูบนะครับแผ่นดินก็จะคืนไปหมดเลย
ครับ
ท่านท่านหญิงไอชาเมื่อท่านได้ยินท่านนบีได้พูด เล่าเหตุการณ์ให้ฟังว่าไม่มีใครเหลือสักคนหนึ่ง นะครับที่อยู่ณตรงนั้นไม่มีใครเหลือ ท่านหญิงก็บอกว่า ยารอซูลุลลอฮ์ โอ้ท่านรอซูลุลลอฮ์ ไกฟายุคซะฟูบิอวัลิฮิมวะอาคิริฮิมวะฟีฮิมอัสวากุฮุมณสถานที่ตรงนั้นมันก็อาจจะมีคนที่ มีผู้คนอาศัยอยู่นะครับเป็นชุมชนอยู่
ตลาดอืม อืม
แล้วเขาจะถูก ลงโทษได้ยังไงล่ะนะครับเพราะว่าเขาไม่ได้ เป็น
มีส่วนเกี่ยวข้องอ่ะ
เขาไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องในการที่จะมาถล่มกะบ้านเลย
อืม อืม
แต่ทหารชุดนั้นก็มาถึงหมู่บ้านตรงนี้มามาอยู่ในชุมชนนั้นปรากฏว่า
อ๋อครับ
อัลลอฮ์ก็ลงโทษทั้งหมดเลยนะครับกินหมดเลยทั้งคนที่อยู่ในหมู่บ้านนั้นทั้งทั้งที่จิตใจของเขาไม่ได้มีหัวใจที่จะมาถล่มกะบะห์
ครับ
ท่านนบีก็บอกว่าใช่
อืม
ตั้งแต่คนแรกยันคนสุดท้ายเหตุการณ์นั้นทุกคนก็จะถูกธรณีสูบสูบหมดเลยแต่ว่าฟุมมายุบอาซูนะอะลานิยาติฮิมในวันกิยามะห์นั้น เขาจะถูกฟื้นคืนชีพขึ้นมา แล้วเราคิดตรงไหนครับ เรื่องของเจตนาของเขาที่อยู่ข้างใน นะครับว่า
อืม
เขา ไม่ถูกลงโทษอย่างแน่นอนนะครับเพราะจิตใจของเขานั้นไม่ได้มีหัวใจที่จะมาถล่มกะบะห์ตั้งแต่ต้นนะครับแต่ว่าจะบอกว่าสิ่งที่เราคิด สิ่งที่เราจะสอบจะสอบสวนก็คือ หรือว่าจะนำไปสู่การลงโทษนั้น ก็ขึ้นอยู่กับเจตนาที่อยู่ข้างในนะครับอาจารย์
อืมครับ นี่ก็เป็นหะดีษที่ได้ระบุไว้อย่าง ชัดเจนนะครับเกี่ยวกับเรื่องของความ สิ่งที่อยู่ข้างในที่เรียกว่า ความ ตั้งใจหรือเนียด อันนียะห์นะครับ หะดีษบทนี้ที่ท่านอาจารย์อับดุลลอฮ์ได้ได้ได้เล่าให้ฟังเนี่ยนะครับสิ่งที่เป็นบทเรียนหรือว่าสิ่งที่ เป็นบทเรียนสำหรับพวกเราชาว มุมินหรือว่าผู้ ที่อีหม่านต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทั้งหลายก็คือประการที่หนึ่งนั้นก็คือผู้ที่ ผู้ใดก็ตามที่ อยู่ร่วม นะครับสังกัดอยู่ในกับกลุ่มชนหนึ่งกลุ่มชนใดที่ เขาอยู่ในความไม่ดีความชั่ว นะครับมั่วสุมอยู่กับความชั่วอะไรต่างๆด้วยความสมัครใจ นะครับการลงโทษของพวกเขานั้นนะครับแน่นอนก็จะต้อง ถูก ครอบคลุม ถึงพวกเขาด้วยนะครับ ประการถัดมาประการที่สองนะครับการลงโทษใน การ กระทำจากการกระทำนั้นแน่นอน จะถูกรับพิจารณาจากความ ตั้งใจหรือว่าจากในจิตใจของเขานะครับของผู้ที่กระทำ และประการถัดมานะครับท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ทำนายถึงสิ่งที่จะเกิดขึ้นนะครับสิ่งที่เกิดขึ้น สิ่ง จากสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงให้ท่านได้ได้ได้รู้แล้วก็ได้ท่านได้นำมา มากล่าวหรือว่ามาเล่าให้ท่านหญิงไอชาได้ได้รับฟังนะครับว่าสิ่งที่จะเกิดขึ้นในอนาคต ไว้เป็นเช่นนั้นเพราะฉะนั้น ผู้ที่ ที่หะดีษได้ได้ถูกกล่าวเอาไว้หรือว่าได้ได้ถูกเล่าเอาไว้ว่า คือ ในกลุ่มชนนั้นหรือว่าในในชุมชนนั้นมีทั้ง พ่อค้ามีทั้งคน หลากหลายแต่ว่า จะถูก ลงโทษไปด้วยนะครับเนื่องจากว่ามีกลุ่มชนที่มีความชั่วอะไรต่างๆเหล่านั้นอยู่ด้วยแต่ แต่ในที่สุดหมายถึงว่าในวัน ในวันตัดสินในวันในการตอบแทนด้วยในวันในการตัดสินนั้น อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะทรงพิจารณาอยู่ที่เรื่องของ การเนียดหรือว่าเรื่องของความตั้งใจตั้งเจตนาเพราะว่าพ่อค้าแม่ค้า อัศวากูฮุมเนี่ยหมายว่าคนที่ทำค้าขายบางบางบางคนเขา ก็ไม่ได้มีเจตนาในการที่จะทำลาย กะบะห์อย่างที่ว่านะครับเขาจึงได้รับความรอดพ้นตรงนั้นเองเพราะฉะนั้น การ การงานนะครับหรือว่าการคิดบัญชีของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ย จะพิจารณาที่ ความตั้งใจหรือเจตนานั่นเองนะครับตามตัวบทของหะดีษบทนี้นะครับที่เราได้ นำเล่าสู่คุณผู้ฟังนะครับ
การการถล่ม กะบะห์เนี่ยนะครับมันก็เคยเกิดขึ้นมาแล้วในยุค
อืมครับ
เอ่อที่ที่ที่กษัตริย์อับราฮะได้ยกกองทัพมานะครับดังที่เราได้เรียนประวัติศาสตร์กัน
อ่าครับ
ก่อนที่ท่านนบีมูฮัมมัดจะจะประสูติมาเนี่ยครับ ก็มีกษัตริย์อับรอฮ์ได้ยกกองทัพมาเพื่อที่จะ ทำลายกะบะห์ถล่มกะบะห์
อืม
นะครับแต่เหตุการณ์นั้น อัลลอฮ์ก็ได้เล่าให้ท่านนบีได้ฟัง ในอัลกุรอานนะครับประทานอัลกุรอานมาแล้วก็รับทราบว่าเหตุการณ์ของการที่ถล่มกะบะห์ โดยกษัตริย์อับรอฮะห์นะครับและสุดท้ายพวกเขาก็ได้รับความพินาศกลับไปนะครับแต่เหตุการณ์นี้ เป็นเหตุการณ์ที่ยังไม่เกิดขึ้น แล้วมันก็จะต้องเกิดขึ้นเมื่อไหร่ไม่รู้
อืมครับ
ว่ามันจะต้องมีทหาร ทหาร
กองหนึ่งอืม
กองหนึ่งนะครับยัยชุนกะบะห์ที่จะมาถล่มกะบะห์เนี่ยนะครับ แล้วก็ทุกวันนี้เราก็เห็นว่าจะมีผู้ที่ไม่ประสงค์ดี กับกะบะห์ก็ ก็มีอยู่ในในในยุคที่เรายังมีชีวิตอยู่เนี่ยนะครับก็มีผู้ที่ไม่ประสงค์ดีต่อกะบะห์ซึ่งแน่นอน
ก็มีอยู่ ครับ ครับ
ก็มันก็ต้องเป็นไปสักวันหนึ่งดังที่ท่านนบีบอกว่าจะมีผู้ที่จะมาถล่มกะบะห์นะครับแล้วก็สุดท้าย ในที่สุดแล้วเราก็จะให้ธรณีสูบตั้งแต่ทั้งหมดนะที่ที่ที่ ท่านนบีได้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 เล่าให้กับ
อืม
ท่านหญิงไอชาได้รับฟังนะครับ นะครับอาจารย์
ครับก็คงจะ ครบถ้วนกระบวนความสำหรับหะดีษบทนี้นะครับก็ขอ ให้ เราท่านทั้งหลายนะครับในเรื่องของการปฏิบัติ อิบาดะห์การงานต่างๆเนี่ยนะครับเราจะต้อง มีเจตนามีความมุ่งมั่นหรือว่ามีเจตนาต่อพระองค์อัลลอฮ์เพื่อพระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอันนี้สำคัญเป็นอย่างมากนะครับในเรื่องของการเนี่ยในเรื่องของการเจตนาเพราะว่ามันมันดูกันยากอาจารย์อับดุลลอฮ์ครับเราเราไม่สามารถที่จะไปฟันธงหรือเราไม่สามารถที่จะไปตัดสินใครว่าคนนู้นคนนี้มีเจตนามี เจตนานู้นนี่นั่นเราไม่สามารถจะไปไปบอกหรือว่าไปฟันธงให้กับใครได้แต่เราตัวเองเท่านั้นนะครับเราตัวเราเองหรือว่าคนคนนั้น ตัวเขาเองเท่านั้นที่จะรู้ว่าเขาทำ ไปหรือว่าเขาปฏิบัตินู่นนี่นั่นไปเนี่ยเพื่อเจตนาอะไรหรือว่าเพื่อวัตถุประสงค์ อิคลาส ต่อพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแค่มากน้อยแค่ไหนตรงนั้นเขาเป็นผู้ที่จะต้อง
<coughs> คือเรา เราเราพิจารณากันแค่
รู้รู้เพียงผู้เดียวนะครับ
พิจารณากันแค่ภายนอกอย่างเดียว
ใช่มนุษย์เนี่ยครับอืม
นะครับ เราไม่สามารถที่จะไปรู้ถึงภายในของพวกถึงแม้ว่าเขาจะทำดีสักแค่ไหนนะครับเราก็ต้องบอกว่าเขาเขาเขาเป็นคนดีตามที่เขาปรากฏมานะครับ เหมือนกับเหตุการณ์ครั้งหนึ่งที่ นะครับมีซอฮาบะห์นะครับท่านหนึ่ง มีชาวมุชลิมที่พลาดพลั้ง ในการทำสงคราม นะครับเสร็จแล้วพอพลาดพลั้งแล้วเนี่ย ผู้ชายคนนั้นก็ กล่าว ชะฮาดะห์นะครับแล้ว ซอฮาบะห์ก็ก็ทิ่มแทงไปเลยจนกระทั่งเขาเสียชีวิต นะครับก็ในในในสภาพอย่างนั้นนะเหมือนกับว่าเราก็เราก็มองมองมองเขาต้องกล่าวเพื่อเพื่อเพื่อเอาชีวิต
ภายนอก อืม
นะครับเพื่อที่จะให้ให้
อยู่รอดชีวิตรอด
ให้อยู่รอดนะครับหรือว่าโอ้สุดท้าย
อ่า
ท่านนบีก็ยังตำหนิว่าเราไม่สามารถในการที่จะเข้าไปอยู่ในหัวใจคนนั้นได้นะครับเขาจะกล่าวเพื่ออะไรแต่ว่าสิ่งที่เราเห็นก็คือเขากล่าวชาฮาดะห์นะครับส่วนเขาจะกล่าวเพื่ออะไรยังไงนั้น
ไปดู
เราก็ไม่รู้นะครับว่าเขาจะกล่าว เพื่อเราหรือเปล่านะครับเพื่อเอาตัวรอดหรือเปล่าเพราะมันอยู่ข้างใน
อืม
นี่ก็เป็นตัวอย่างกับหลายๆเหตุการณ์ที่เราอาจจะใช้ชีวิตกับบรรดาผู้คน เราก็ต้องหนึ่งต้องมองกันในในแง่ดีก่อน นะครับในแง่ดีก่อนแต่ในขณะเดียวกัน
ครับ
เอ่อ เราก็มีสิทธิ์ในการที่จะนะซีฮะห์นะครับในเรื่องของความบริสุทธิ์ใจที่มีต่ออัลลอฮ์เนี่ย เพราะว่าการงาน ที่ดีมันก็ประกอบไปด้วยกับ ความบริสุทธิ์ใจนะครับและก็การปฏิบัติที่ แสดงออกมาภายภายนอกนะครับ นี่ก็เป็นสิ่งที่ เราก็จะต้องมองกันในแง่ดีนะครับ ไม่คิด กับบรรดาผู้ศรัทธาหรือว่าบรรดาผู้ ที่ใช้ชีวิตร่วมกันกับเราเนี่ยนะครับให้เราคิดกันในแง่ดีมองกันในแง่ดีนะครับถ้าคนอื่นทำดีแล้วก็ชื่นชมว่าเป็นความดีเป็นสิ่งที่ดีนะครับเราก็อย่าไปตีความว่าโอ้ยคนนี้ทำเพื่อ เพื่อต้องการที่จะ อะไรสักอย่างถ้าตราบใดที่เราไม่รู้นะครับนอกจากว่าเราไปรู้อะไรสักอย่างแล้วที่เป็นเบื้องหลังของเขาอันนี้อีกเรื่องหนึ่งนะครับแต่ถ้าหากว่าเราไม่รู้จริงๆ นะครับว่าเขาทำ หรือเขาคิดอะไรข้างในนะครับก็ไม่มีใครสามารถที่จะรู้ได้นอกจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาครับ
ครับ โอเคครับก็คงจะ ด้วยกับเวลานะครับก็ ฝากกับพี่น้องว่า ในเรื่องของการเจตนาในเรื่องของ อามัลการงานต่างๆนะครับเรื่องของเจตนาเรื่องของ ความอิคลาสบริสุทธิ์ใจต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยเชื่อมโยงกับพระองค์อัลเลาะห์เป็นสิ่งที่มีความสำคัญ เป็นอย่างมากเลยทีเดียวถ้าหากว่า เราปฏิบัติอามัลการงานนะครับหรือว่าปฏิบัติอย่างหนึ่งอย่างใดแต่ว่าเราขาด การ เจตนาเพื่อพระองค์อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาแน่นอนการงานของเรานั้น ย่อมที่จะ มาลายไปสิ้นนะครับแต่ถ้าหากว่า ถึงแม้ว่าจะเป็นเรื่องราวที่เราปฏิบัติอยู่เป็นปกติธรรมดาแต่หากว่าเรามีเจตนา เพื่อใกล้ชิดอัลลอฮ์เพื่อที่จะปฏิบัติไปในแนวทางของพระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา นะครับปฏิบัติตามคำสอนคำสั่งของพระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาต่างๆเหล่านี้ ก็เราจะได้รับ ภาคผลที่เพิ่มพูนภาคผลตอบแทนนะครับก็คงจะฝากพี่น้องในเรื่องของ เจตนาในเรื่องของ การเนียดนะครับให้มีความ เ, เที่ยงตรงถูกต้องแล้วก็อินชาอัลลอฮ์การงานของเราก็จะได้รับ ตอบรับจากพระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาครับพวกคงฝากพี่น้องเพียง อี พี นี้ไว้เพียงเท่านี้นะครับพบกันใหม่ใน อี พี หน้าครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์